หนึ่งจุดเก้า แคปโฉมใหม่ งบผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญานะซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์นะซื้อรถนะยนต์คันหนึ่งผ่อนแค่ทางเดียวเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไอ้เสมแจกให้ฟรีสุดไม่สุด
สุดครับ
ชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นครับนะไปดูรถรอบคันกันเลยนะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ครับรถปีสองพันยี่สิบสองนะล้อแม็กกระทะจากโรงงานเดี๋ยวไอ้เสมเปลี่ยนแม็กซิ่งให้บอแมนปัญหานะปัญหาของเจ้าเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้โอเคปะ
โอเคครับ
ไม่หลักหมื่นกิโลเมตรสเปซครับตัวเตี้ยนะออกใหม่ป้ายแดงก็มีหกแสนหน่อยๆนะมาหาไอ้เสมไม่ต้องพูด ไม่ต้องดาว สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เหมือนรถใหม่เดี๋ยวแต่งให้เต็มนะฟรีดาวด้วยนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะตั้งวัดซื้อได้ครับเหนืออีสานกลางใต้นะมีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะนี่จองคันนี้แถมมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยเวฟร้อยสิบไอป้ายแดงตัวซี่ลวดมูลค่า สี่หมื่น บาทนะแถมมูลค่า สี่หมื่น บาทนะเลือกเอานะจะเอาเป็นส่วนลดก็ได้หรือจะเอามอไซค์ก็ได้มอไซค์ไอเสียมควักเงินซื้อเงินสดโอนเล่มทะเบียนเป็นชื่อลูกค้าให้เลยโอเคบอ
โอเคครับ
เออจะได้สบายใจครับมาห้องเครื่องเดิมๆนะแผ่นเพจเดิมๆร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่ขยับนะมาฟังราคาขายคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแถมมอไซค์ สี่หมื่น บาทนะผ่อนเดือนละ แปดพัน นะต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้สดไม่สด
สุดจัด
เดไม่เด
ดีครับ
ชอบไม่ชอบ
ชอบครับผม
เอาไม่เอา
เอาครับ
นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานนะพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตร
โคตรสุดเงื่อนไขเป็นไปตามธนาคารกำหนดนะเลือกเอาจะเอาส่วนลดหรือจะเอามอไซค์อย่างใดอย่างหนึ่งโอเคป่ะ
โอเคครับ
ต้องจัดได้เต็มเท่านั้นนะแถมไปทีละคันไปนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นแจ๋ว